วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง จะรับประทานอาหารยังไงให้สุขภาพดี อยากจะขอฝากประเด็นเอาไว้สัก3ประเด็น อันแรกคือ ทานให้พอดี คือปริมาณอาหารที่ทานเนี่ยอย่าให้มากอย่าให้น้อยเกินไป ถามว่าจะเช็คยังไงเอ่ยว่าพอดีไม่มากไม่น้อยไป ดูง่ายๆไปชั่งน้ำหนักตัวดูก็แล้วกันถ้าน้ำหนักชักจะเยอะเกินเราจะรู้เนี่ยใช่ไหมว่าเอ๊ะเราเกินมาตรฐานหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าน้ำหนักน้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่มีปัญหาบางคนเขาก็มี ปัจจุบันมักจะนิยมเรื่องผอมกันโดยเฉพาะฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็เกรงว่าจะอ้วนบางทีอดอาหารมากๆเข้าร่างกายมันเกิดปฏิกิริยาตีกลับคราวนี้ทานอะไรไม่ค่อยจะลงเลย แล้วก็เลยน้ำหนักผอม กลายเป็นเบื่อแต่แทบจะเป็นหนังหุ้มกระดูกเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเอาเป็นว่าพอดีพอดีนะดีที่สุด หลักในการรับประทานอาหารที่พอดีก็คือว่า เอาเป็นว่า ทานเสร็จแล้วเนี่ยพอรู้สึกว่าอีกสัก 4-5 คำคงจะอิ่มพอดีเนี่ยนะ เราก็หยุดแล้วก็ดื่มน้ำตาม เพราะว่าช่วงที่เรารู้สึกว่าอีก 4-5 คำจะอิ่มความจริงเนี่ยอาหารอยู่ใน ทางเดินอาหารและอยู่ในหลอดอาหารเนี่ยนะยังลงไปไม่ถึงกระเพาะพอเราดื่มน้ำตามปั๊บก็ทั้งอาหารทั้งน้ำไปถึงปุ๊บก็พอดีอิ่มพอดีก็จะลงตัว ถ้าหากเราทานจนกระทั่งอิ่ม พอดื่มน้ำตามปั๊บอาหารที่อยู่ในหลอดอาหารลงไปถึงปั๊บเนี่ยบวกน้ำด้วยมันก็จะเกินอิ่มไป 4-5 คำยิ่งถ้าเกิดใครว่าทานจนเลยอิ่มไปสัก 5-6 คำแล้วเดี๋ยวค่อยหยุดนะพอที่อยู่ในหลอดอาหารไปสมทบกลายเป็นเลยอิ่มไปตั้งร่วม10 คำเนี่ยน้ำหนักมันก็จะขึ้นมาแน่ๆเราทานข้าวอยู่ทุกๆวันถ้าไม่ดูเรื่องนี้ดีๆเนี่ยบางทียังกะไม่ถูกเลยนะ ตอนกำลังหิวตามันโตกว่าท้อง เขาให้บุฟเฟ่ต์แล้วก็กำลังหิวนี่นะอันนี้ก็น่าจะอร่อยอันนี้ก็น่าจะอีกนิดดูท่าทางจะไม่พอ พอตักมาเสร็จนั่งทานเป็นไงเอ่ย ทานจนอืดแล้วยังไม่หมดเลยจะไปทิ้งก็บอกว่าเสียดายกลัวเสียของเลยฝืนทานไปสัก 5-6 คำผลคือน้ำหนักก็ขึ้นพุบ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 ขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเรามาปรับกันใหม่เอาเป็นว่า 4-5 คำจะอิ่มแล้วก็หยุด ถ้าตั้งใจจริงๆปั๊บเนี่ยใครคิดจะลดน้ำหนักนะไม่ต้องไปเข้าคอร์สที่ไหนเลยเรื่องนี้เนี่ยจริงๆกระเพาะและความรู้สึกอิ่มของเราเนี่ยมันก็มีการปรับตัวนะ ลองสังเกตดูคนไหนเนี่ยไปทานอาหารมากเป็นพิเศษต่อเนื่องกันสัก 4-5 วัน พออยู่ๆจะลดปั๊บเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันหิวอ่ะ พอถึงเวลารู้สึกว่ามันหิวละมันจะต้องทานเยอะมันกลายเป็นเราสร้างความคุ้นเคยในการทานเยอะขึ้นมาแล้วพอเป็นอย่างนั้นปั๊บพลังงานมันเหลือมันก็จะสะสมเป็นไขมันน้ำหนักก็จะขึ้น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  งั้นจริงๆคือถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเช็คน้ำหนักเราได้ทำท่าจะขึ้นไม่ค่อยดีแล้วนะ มันมากเกินไปแล้วเราลดอาหารลงไปหน่อย 3-4 วันแรกมันจะโหยๆหน่อยนะรู้สึกมันหิวอ่ะรู้สึกมันทรมานนิดๆยอมทนหน่อยแล้วร่างกายก็จะปรับตัวใหม่ ว่าพอผ่าน 3-4 วันรู้สึกว่าขนาดนี้เนี่ยก็จะพอดีแล้วแล้วทุกอย่างก็จะโอเค อยู่ที่การปรับความคุ้นเคยหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง มีบางคน บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นทานอะไรเลยสงสัยตัวเองระบบย่อยอาหารไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่เห็นได้ทานอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาน้ำหนักบอกไม่ทานอะไรปั๊บบอกงั้นลองจดทุกอย่างที่เข้าปากดูสิเป็นไงบ้าง พอจดดูบอกว่าแค่โค้ก 2-3 กระป๋องแล้วก็ขนมขบเคี้ยวกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บถั่วเธออะไรอีก 2-3 ถุง นี่อาหารเสริมแค่อาหารเสริมถ้าจะงดมื้อเย็นเนี่ยอาหารเสริมนี่ก็เหลือเฟือแล้วเนี่ยโค้กไปกระป๋องนึงก็ไม่รู้ว่าแคลอรี่ตั้งเยอะแยะนี่นะไปวิ่งสัก10 นาทีพลังงานจากโค้ก1กระป๋องยังไม่หมดเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นที่ว่าไม่มีอะไรจริงๆเป็นความรู้สึกเหมือนกับหลอกๆตัวเองเหมือนกันถ้าลองจดจริงๆปุ๊บว่าทานอะไรไปบ้างเนี่ยจะเป็นตัวบอกเราได้ว่าเราทานมากไปหรือเปล่าจุกจุกจิกจิกหรือเปล่า จริงๆอาหารจุกจิกเนี่ยเว้นได้จะดี ไม่ดีต่อระบบการย่อยด้วยมันผิดเวลาแล้วก็ ไม่ดีกับฟันด้วยพอทานจุกจิกจุกจิกเราน้อยที่ว่าทานเสร็จปุ๊บจะไปแปรงฟันเดี๋ยวแปรงเดี๋ยวแปรงไงนะแต่ถ้าเกิดทานเป็นมื้อทานเสร็จปั๊บเราก็แปรงฟันไม่มีเศษอาหารค้างอยู่สุขภาพฟันก็ดี ระบบการย่อยก็เป็นเวลาทุกอย่างก็จะดีตามไปด้วย นี่คือประเด็นแรกปริมาณอาหารที่ทานเอาให้พอดี ประเด็นที่สองคือพูดถึงตัวเนื้อหาอาหารที่ทานทานอิ่มแล้วเนี่ยแล้วสิ่งที่ทานมันเป็นยังไงมันพอดีหรือเปล่า ทานบางอย่างมากไปน้อยไปไหมเผ็ดไปก็ไม่ดีระยะยาวระบบการย่อยไม่ดีบางคนพอทานเผ็ดเคยไม่เผ็ดไม่อร่อยอีกนะมันกลายว่าทานเพื่อตามใจปากคือเอาความอร่อยเป็นที่ตั้ง บางคนชอบเค็ม ต้องใส่ เกลือเยอะๆทานเค็มมากไประยะยาวไตไม่ดีอีก เพราะว่าเราทานเกลือเข้าไปอยู่ในร่างกายพอมันมากเกินร่างกายก็ต้องขับออก การขับออกก็ใช้ระบบไตเนี่ยขับออกทางปัสสาวะเป็นหลัก ไตทำงานหนักระยะยาวก็จะไม่แข็งแรง เราสังเกตคนไตไม่ดีนะถ้าทานอาหารเค็มเมื่อไหร่ปุ๊บจะแย่เลยเนี่ยจะรู้สึกว่าทรุดเลยเพราะว่าไตมันรับไม่ไหว เพราะฉะนั้นพอดีดีที่สุด หรือทานหวานไปเป็นไงเอ่ย ผลคือ ลมมันขึ้นโบราณบอกหวานเป็นลมขมเป็นยาเนี่ยเพราะฉะนั้นหวานไปก็ไม่ดี ให้พอดีพอดีนะจะดี และเราสังเกตว่าเราทานอาหารหลักเนี่ยครบ5หมู่หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันเกลือแร่แล้วก็วิตามิน ถ้าครบถ้วนได้สมดุลเนี่ยร่างกายจะดีบางคนชอบทานแป้งมาก มันไม่พอดีขาดวิตามินบางอย่างได้ทานอิ่มน้ำหนักเยอะเลยแต่ว่ามีโรคบางอย่าง เพราะว่าสารอาหารไม่ครบเป็นต้น แล้วยังไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่5หมู่อย่างเดียวยังต้องสังเกตต่ออีก ตรงประเด็นเนี่ยที่คนปัจจุบันมักจะไม่ค่อยรู้กันบางทีหมอยังไม่รู้เลยนะ คืออาหารแต่ละอย่างมันจะมีลักษณะพิเศษของมันอยู่ อย่างสมมติว่าน้ำมะพร้าวนี่นะ มันจะมีธาตุเย็นอยู่ น้ำมะพร้าวอ่อนอร่อยไหมเอ่ยอร่อยแหมน้ำมะพร้าวยิ่งถ้าเกิดว่าพันธุ์ดีๆรสมันหวานๆหน่อยนะแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนๆมาทานมันอร่อยจังเลยบางคนชอบก็เลยทานทุกวันเลยเช้าทุกมื้อด้วย ผลคือมันเย็นเกินไป นานๆทีนะดีแต่พอทานทุกวันวันละหลายๆครั้งเข้าปั๊บเนี่ยธาตุเย็นมันมากเกิน ร่างกายสถานระบบการย่อยระบบภูมิคุ้มกันร่างกายมันเสีย เจอลมยังพัดมาโดนตัวปั๊บเนี่ยมันรับไม่ได้ หรือว่า แตงโมมันก็เย็น แต่บางอย่างร้อนที่เราจะรู้จักดีคือทุเรียนนะร้อนใช่ไหมทานทุเรียนปั๊บรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าทานมากไปจะร้อนในแล้วมันร้อนเกินเนี่ยเราต้องสังเกตแค่ไหนพอดีไม่ใช่ทุเรียนเราชอบมันอร่อยดีเนี่ยเอาใหญ่เลยแล้วเดี๋ยวเอามังคุดมาแก้เอาเกลือมาช่วย ยังไงยังไงมันก็ได้แค่ระดับหนึ่ง ถ้าให้ดีแล้วก็ทุเรียนเราเองถ้าสักลูกหนึ่งพอไหวสังเกตตัวเองที่บางคน2ลูกไหวแต่ละคนไม่เท่ากันเอาแค่ไหนที่พอดีและไม่ร้อนใน พอดีพอดีนะดีที่สุด แล้วยังขึ้นกับภูมิอากาศอีกนะ เช่นว่า ถ้าเราไปที่หนาวนะ อย่างขึ้นไปบนเขาไปปฏิบัติธรรมอากาศมันเย็นๆปั๊บเนี่ยร่างกายต้องการความอบอุ่นมากเป็นพิเศษ เราให้ทานอาหารที่มีธาตุไฟเยอะหน่อยเช่นอะไรเอ่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านเปรียบงี้นะว่าถ้าเป็นพวกพริกเนี่ยมันก็ร้อนทานแล้วมันเผ็ดมันจะร้อนซู่ซ่าซู่ซ่าเหงื่อออกใช่ไหม แต่พริกเนี่ยร้อนเหมือนไฟไม่ฟางวูบว่าประเดี๋ยวก็หาย ถ้าเกิดจะให้แบบเป็นไฟสุมขอนอยู่ยาวหน่อยต้องเป็นอาหารพวกเช่นขิงข่าเนี่ย มันจะไม่ได้เผ็ดซีดซาดเหมือนกับพริกนะแต่มันจะไปร้อนลุมๆอยู่ข้างในถ้าในที่อากาศเย็นแล้วก็จะทำให้ร่างกายมีความอบอุ่นภายในเราจะสู้อุณหภูมิได้ดีขึ้นไม่กลัวหนาว หรือว่าเป็นพวกพริกไทยเนี่ยใช้ได้ ให้ความร้อนเนี่ยดีกว่าพริกอีกนะ พริกไทยเอ่ยขิงเอ่ยข่าเอ่ยหรือว่าพวกพืชผัก ที่มีความร้อนเนี่ยโหระพา อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็จะให้ความอบอุ่นร่างกายเสริมขึ้นมาได้ดีต้องสังเกต ถ้าคนเป็นพ่อครัวแม่ครัวจะหุงอาหารสังเกตฤดูกาลด้วยฤดูไหนควรจะเป็นอะไร ก็จะดี ผลไม้ถ้าเอาตามฤดูกาลเนี่ยมักจะ ดีเพราะว่าธรรมชาติสร้างสมดุลอยู่แล้วถ้าเป็นผลไม้เนี่ยเอาผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยมักจะพอดีคือมันจะเข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศพอดีธรรมชาติปรับให้เราอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เราเก่งใช่ไหมสามารถทำให้ต้นไม้ออกลูกนอกฤดูกาลได้จะทานตอนไหนก็ได้ตลอดทั้งปีเนี่ยบางทีบางอย่างมันเลยผิดสมดุลธรรมชาติไปบ้างเนี่ย แล้วก็วิธีการตรวจเช็คอาหารและสุขภาพที่ดีอย่างนะ คือ ให้สังเกตอุจจาระปัสสาวะของเรา โบราณเขาพูดฟังแล้วเรื่องอุจจาระปัสสาวะบางคนรู้สึกว่าแหมพูดแล้วมันรู้สึกขยะแขยงนิดหน่อยแต่การเช็คสุขภาพมันดีมากเลยเพราะเป็นสิ่งที่เราขับมาจากร่างกายเราโดยตรงเลยใช่ไหม โบราณเขาบอกงี้นะบอกว่า ถ้าอุจจาระแล้วนะ เป็นก้อนสีเหลืองดั่งทองทาเนี่ย คนนั้นบอกได้เลยว่าสุขภาพดี อาหารเข้าไปย่อยเสร็จออกมาปั๊บเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วก็เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะเหมือนทองทาแล้วก็สุขภาพดีถ้าเมื่อไหร่อึไม่ปั้นก้อนชักเละๆ หรือว่าสีชักแปลกๆเนี่ยต้องพึงสังเกตแล้ว สิ่งที่เราทานเข้าไปมันจะขับออกมาเราสังเกตได้แล้วก็จูนปรับตัวเองให้พอดี ปัสสาวะเหมือนกันเอ๊ะสีมันเปลี่ยนหรือเปล่าปัสสาวะแล้วมีมดขึ้นเมื่อไหร่ทำท่าไม่ดีแล้วนะเอ๊ะเราเริ่มจะเป็นเบาหวานหรือเปล่าเนี่ย เราปัสสาวะเนี่ยถี่ไปไหมห่างไปไหม สังเกตเลยมันจะสะท้อนสุขภาพเราเองได้ดีมาก แล้วในแง่ของการทานอาหารเรื่องคุณภาพอาหารเนี่ยโดยรวมๆอันนึงก็คือว่าขอให้ยึดหลักว่าอย่าทานโดยเอาความอร่อยเป็นหลัก เราคงหนีความอร่อยไม่พ้นหรอกยังไงเราก็ชอบว่ามันไม่อร่อยก็ไม่อยากทานนะ แต่อย่าถือเป็นที่ตั้งจนกระทั่งละเลย คุณภาพ อย่าตามใจปาก แต่ว่าให้เอาสุขภาพเป็นที่ตั้ง เหมาะกับสุขภาพแล้วอร่อยด้วยยิ่งดีเลยเนี่ย แล้วก็ อย่าทานอาหารอย่างเดียวกันนานๆขอให้ว่า มีการสลับกันบ้างเดี๋ยวทานอย่างนั้นทานอย่างนี้มันจะเกิดความสมดุลในตัว บางคนชอบก็เอาอย่างเดียวเช้าสายบ่ายค่ำอย่างเดียวตลอดไประยะยาวเนี่ยบางทีกลับไม่ดีเพราะว่ามันจะได้อาหารแค่บางอย่างแต่ว่าจะขาดอีกบางอย่าง นั่นคือหลักเรื่องคุณภาพของอาหารที่เราเองรับประทานเข้าไป ประการที่3เนี่ย คือวิธีการปฏิบัติในการควบคุมตัวเราเองในการทานอาหารไม่ให้ตามใจปากตามใจท้อง วิธีที่ดีมากเลยคือ ให้รักษาศีลแปด จะเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็ตาม อ้าวพอลองรักษาศีลแปดปั๊บหลังเที่ยงถึงสว่างวันรุ่งขึ้นเราจะไม่ทานอาหารเลยใช่ไหมอย่างมากก็แค่น้ำ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ ที่เคยมีนิสัยตามใจปากตามใจท้องเห็นอะไรอร่อยก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าปากเนี่ยมันจะลดลง พออย่างนี้ปั๊บถึงแม้เราไม่ได้รักษาศีลแปดทุกวันได้ฝึกอย่างนี้บ้าง สัปดาห์ละวันสองวันก็ยังดีเราจะรู้จัก ลิมิตว่าแค่ไหนพอดี ไม่ทานมากไปและไม่ทานจุบจุบจิบจิบจนกระทั่งว่าเสียต่อสุขภาพ พอเราทานได้พอดีปั๊บจะส่งผลดีร่างกายเยอะแยะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อาการง่วงเหงาซึมเศร้าจะหายด้วยนะ เรื่องนี้เนี่ยเคยมีในครั้งพุทธกาล พระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นพระราชา แคว้นโกศลเป็นมหาอำนาจใหญ่เลยนะ ท่านเองมีโรคประจำตัวคือง่วงนอน จะงกเงกงกเงกประจำ คราวนึงเลยกราบพระพุทธเจ้าถามว่าจะแก้โรคง่วงนอนได้ยังไง พระพุทธเจ้าพระองค์รู้เนี่ยว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยจุดอ่อนคือชอบทานอาหารมาก ท่านก็เลยบอกว่าให้ลดปริมาณอาหารที่ทาน ถ้าอย่างเปรียบอย่างพวกเราปัจจุบันนะคือแต่ละมื้อเคยทานเท่าไหร่นะตักข้าวเราเคยเนี่ยตักแล้วจะตักข้าวเท่านี้นะให้ลดไปสัก3ช้อน5ช้อนข้าวที่ตักกับที่ทานขนมที่ทานนะให้ลดปริมาณลง พระเจ้าเสนิโกศลก็สั่งอำมาตย์ให้บอก ฝ่ายครัวเนี่ยที่เตรียมอาหารมาให้ลดปริมาณตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำ ปรากฏว่าอาการง่วงเหงาซึมเศร้าหายไปเลย งั้นเราเองใครขี้ง่วงนะที่เอ๊ะเราทานมากไปหรือเปล่า พอดีพอดีเนี่ยจะดีทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรง อารมณ์เบิกบานผ่องใส แล้วก็สามารถปฏิบัติภารกิจทุกอย่างด้วยความสดชื่นแล้วก็แจ่มใส ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านโลกท่านธรรมทุกคนเนี่ยทานอาหารที่พอดีมีคุณภาพแล้วแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะ เจริญพร